ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับ ไอ ซี Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับสินค้าจากทางค่าย Kotobukiya นะครับผมในซีรีส์ Rockman X นั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นอ่า Zero นะครับผม ซึ่ง Zero นะครับผมก็จะเป็นอ่า Irregular Hunter นะครับผมที่เป็นรุ่นพี่ของ X นั่นเองนะครับ ซึ่ง Zero นะครับผมก็เป็นตัวละครนะครับผมที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงในซีรีส์ของ Rockman X นี่เลยนะครับผมจนมีภาคแยกเป็นของตัวเองอย่างอ่า Rockman Zero นะครับผม ซึ่งอ่าทางค่าย Kotobukiya นะครับผมก็ได้ออกมาเป็นอ่า plastic model kit นะครับผมในสเกลหนึ่งต่อสิบสองออกมาให้ได้ประกอบกันนะครับนี่ ก็สำหรับซีรีส์ Rockman X แล้วผมรู้สึกว่าทางอ่าทางค่ายโคโตเนี่ยก็จะออกหากินกันอีกยาวนะครับผมเพราะเห็นจะมีออกใน X ในเวอร์ชั่นต่างๆนะครับผมรวมถึงเกาะของอ่าภาคต่างๆใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ แล้วสำหรับตัว Zero เองนะครับผมเท่าที่เห็นมี pre-order นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว ชุดสีแดงนี่นะครับผมแล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Zero ชุดสีดำนั่นเองนะครับ นี่แต่โดยส่วนตัวแล้วอชอบสีแดงมากกว่านะครับผมและดูเป็นเอกลักษณ์ของ Zero ดีนะครับ โอเค นี่นะครับผมลักษณะของกล่องนะครับผม นี่ วาง artwork นะครับผมมาเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับผมสไตล์โคโตนะฮะ นี่ artwork ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมลายเส้น นี่ ลิขสิทธิ์แท้จากทาง Capcom นะครับ Megaman X นะครับผม ลักษณะข้างๆกล่องนะครับผมนี่ก็จะมี artwork แล้วก็จะมีในส่วนของตัวลักษณะตัวในเกมนะครับผมเป็นแบบพิกเซลมาให้ด้วยนะฮะ นี่ ลักษณะต่างๆนะครับผมก็จะมีแถมหน้ามาให้ด้วยนะครับผม โดยอาวุธหลักเนี่ยครับผมของ Zero ก็จะเป็นอ่าเจ้าตัว Z Saber เนี่ยนะครับผมนี่ ซึ่งในส่วนของตัว Z Saber เขาก็จะมีในส่วนของตัว Effect Part มาให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันนะครับผม นี่ สำหรับแผงชิ้นส่วนนะครับผมตามสไตล์ Kotobukiya นะครับผม เท่าที่ดูแล้วก็อ่าสำหรับตัวนี้นะครับผมก็น่าจะประกอบไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมโอ้ดี part ผมนะครับผม นี่นะฮะ และดูชิ้นส่วนก็อ่าดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมสำหรับอ่าเจ้าตัว Zero ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมออกแนวเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆมากกว่านะครับผม นี่นะฮะ ถ้าจะดูพลาสติกสีก็อ่าแยกสีมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม อ๋อแล้วนี้ครับผมเป็นส่วนของตัว part clear ใสนะครับผมนี่น่าจะเป็นในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ของ Beam Saber นะครับผม นี่นะฮะ โอเคแล้วก็จะเป็น part ต่างๆนะครับผมของทางค่ายโคโตก็ทำมาแบบนี้เลยนะฮะสำหรับ part เล็ก part น้อยแกซอยมาให้แบบเป็นซองเล็กๆแบบนี้เลย อันนี้นะครับผมก็จะมีส่วนของตัว part ที่ลงสีสำเร็จมานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว part หน้าหรือตรงนี้ครับผมตรงไหล่ของ Zero นั่นเองนะฮะ ไม่ต้องมาติด decal เพิ่มนะครับผม นี่ตรงหน้า paint มาให้เสร็จเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ยังใช้จอย พี ซี อยู่นะครับผมตามสไตล์อ่า plastic model kit นะครับ และนี่ก็จะเป็นอ่าคู่มือในการประกอบนะครับผม นี่และตรงนี้ก็จะเป็นใบสั่งอะไหล่นะครับ อ๋อแล้วนี่ก็จะมีอ่าคู่มือเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาให้ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจครับผมแปลไม่ออกนะฮะ อ๋อน่าจะเป็นแผงพิเศษที่แถมมาให้นะครับผมสำหรับอ่าตัว อ่า Zero ตัวนี้นะครับผมนี่ effect part นะครับผมนี่จะมีเพิ่มมาให้นะครับ นี่ ดูจากรูปตัวอย่างแล้วมันก็อ่าสวยงามนะครับผมโอเค แต่ไม่รู้ว่าตอนต่อดิบประมาณจะเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับผมลักษณะในส่วนของตัววิธีการประกอบนะครับผมก็แลดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ชิ้นส่วนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยน่าจะเป็นมิตรต่อมือใหม่นะครับ นี่ โอ้อันนี้ก็จะเป็นแบบอ่าของพิเศษนะครับผมเป็นแบบที่อ่ามีแสงนะครับผมแต่ต้องซื้อแยกนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นไกด์ทำสีนะครับผมนี่นะฮะ ส่วนตัวแล้วก็น่าจะทำสีเพิ่มเติมนะครับผมในแค่บางส่วนนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวอ่าชิ้นส่วนนะครับผมแผง A นะครับผมนี่ จะเป็นสีแดงนะครับผมให้มาเป็นแผงเบิ้ลแบบนี้นะครับ ต่อไปนี้เป็นแผง B นะครับผมนี่ น่าจะเป็นตรงหมวกกับตรงหน้าอกของ Zero นะครับผมตรงนี้นะฮะ ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง C นะครับผมจะเป็นออกสีออกเทาๆเงินๆนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นแผง D นะครับผมนี่นะฮะให้มาเป็นแผงเบิ้ลแบบนี้นะครับผม ให้เป็นในส่วนตัวข้อต่อนะครับผม ต่อไปอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง E นะครับผมอันนี้จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะฮะ นี่นะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง F นะครับผมนี่ให้เป็นแผงเบิ้ลแบบนี้นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง G นะครับผมนี่เป็นสีเหลืองล้วนเลยนะครับผม ต่อไปนี้ครับผมจะเป็นอ่าในส่วนของตัวแผง เอช หนึ่งครับผมนี่ เอช หนึ่ง นะครับเป็นทรงผมของ Zero นั่นเองนะครับผม ชิ้นใหญ่มาก ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง I นะครับผมนี่นะฮะน่าจะเป็นในส่วนของตัวอ่าใส่ part clear ใส่ตรงหน้าผากของ Zero นั่นเองนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นแผง J นะครับผมนี่เป็น clear ใสแต่เป็นนี้เป็นสีส้มนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง K นะครับผมนี่นะฮะ เป็นสีเขียวเคลียร์ใสนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง L นะครับผม ซึ่งจะมีในส่วนของตัว Effect Part ในส่วนของตัวอ่า Z Saber มาให้นะครับผมนี่นะฮะชิ้นใหญ่มากเลย ต่อไปนี้เป็นในส่วนของตัวแผง M นะครับผมซึ่งจะเป็นในส่วนของตัว part มือเป็นหลักนะครับส่วนตรงนี้มันหลุดไปก่อนที่จะแกะออกมาอีกนะครับผม ไงก็เดี๋ยวขอระวังหายไว้ก่อนใส่ซองไว้ก่อน ต่อไปนี่จะเป็นแผง N นะครับผมนี่สีเงินนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง O นะครับผมนี่ได้เป็นส่วนตัวข้อต่อนะครับผมตรงช่วงต้นขานะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนตัวแผง P นะครับผมนี่ มีสองชิ้นเลย และนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผง พี ซี นะครับผมนี่นะฮะให้มาเป็นส่วนของตัวอ่าชิ้นส่วน A ล้วนเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว part หน้านะครับผมมีให้มาให้ทั้งหมดสามแบบนะครับผม นี่นะฮะ และจะมี part ในส่วนของตัวหัวไหล่ของ Zero นะครับผมนี่อักษร Z นะครับ โอเค สำหรับอ่าชิ้นส่วนของอ่า Plastic model kit Zero นะครับผมจากทางค่าย Kotobukiya ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ รู้สึกเดี๋ยวเราต้องทำสีเพิ่มแล้วล่ะ ในส่วนของตัว part ปืนแล้วก็ตัว part ดาบนะครับผม นี่นะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวขอตัวไปประกอบก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับอ่า plastic model kit นะครับผม Zero จากทางค่าย Kotobukiya นั่นเองนะครับนี่ ก็มีทำสีเพิ่มเติมไปสองที่นะครับผมก็เป็นในส่วนของตัวอ่าดาบของ Zero นะครับผมนี่นะฮะ นี่ แล้วก็จะมีอ่าในส่วนของตัวตัดเส้นนิดหน่อยนะครับผมสำหรับ Zero ตัวนี้นะฮะ ตรงดาบก็จะมีตรงส่วนของตัวอ่าด้ามดาบนะครับผมนี่ เอามาเก็บด้านหลังแบบนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูส่วนจุดขยับกันดีกว่านะครับผมสำหรับ Zero ตัวนี้นะครับผม ก็เนื่องจากในส่วนตัวพัดผมเนี่ยก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็เวลาขยับก็อาจจะติดขัดบ้างเล็กน้อยนะครับผม นี่นะฮะแต่ก็คือสามารถหันหมุน action หันซ้ายหันขวาได้นะครับผมนี่ ซึ่งตรงส่วนผมด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวอ่าแกนจุดขยับให้อยู่นะครับผมโอเคอันนี้จะเป็นส่วนของตัวอ่า Z Saber นะครับผม ซึ่งไอ้ส่วนของตัวนี้เนี่ยโอเคตอนนี้รู้สึกว่ายังค่อนข้างจะแน่นอยู่นะครับผมนี่นะฮะ พยายามดึงออกมาก็ค่อนข้างลำบากเดี๋ยวสงสัยต้องอ่าไปฝนออกสักเล็กน้อยนะครับผมโอเค นี่นะครับผมเอาออกลำบากมากนะครับผมน่าจะเป็นในส่วนของตัวสีที่พ่นเข้าไปตรงอ่าด้ามดาบตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ทำให้มันค่อนข้างจะแน่นขึ้นนิดนึง แต่โอเคสีไม่ลอกก็โอเคครับผม นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องดาบนะครับผม โดยส่วนของตัวจุดขยับตรงแขนกันดีกว่านะครับผม ซึ่งในส่วนของตัวแขนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอ่าจอยนะครับผมซึ่งนี่นะฮะสามารถอ่าหมุนได้โดยรอบนะครับผมนี่นะครับ ซึ่งส่วนของตัวจอยนี่คืออ่าออกแนวขยับแบบค่อนข้างดีนะครับผมไม่ฝืดและก็ไม่หลวมเกินไปนะครับ นี่แต่ส่วนของตัวข้อ ตรงบริเวณข้อศอกนะครับผมตรงนี้นะฮะหมุนค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะฮะ โอเคแต่ข้อศอกเวลาพับนี่คือปกตินะครับผมแค่เวลาหมุนรอบลำบากแค่นั้นนะฮะ นี่ก็ตัวมือก็จะเป็นจอยนะครับผม นี่นะฮะ เนี่ยผม part มือก็คือสามารถเปลี่ยนได้ผมตรงนี้ก็จะเป็นแผงมาจากตัว พี ซี นะครับผมเป็นจุกอยู่นะครับ และส่วนของตัวอ่าลำตัวนะครับผมนี่นะฮะมันก็จะเป็นจอยแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็ในส่วนของตัวลำตัวเนี่ยก็คือจะขยับได้อ่าแค่เล็กน้อยนะครับผมอาจจะหันได้ซ้ายขวานิดหน่อยนะครับผมแล้วก้มเงยได้เล็กน้อยนะครับ นี่ จุดขยับอาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับผมตรงช่วงลำตัวนะครับ ต่อไปนะครับผมนี่นะฮะในส่วนของตัวอ่า part ลำตัวนะครับผมนี่จะบิดได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับผมในส่วนของตัว part ขานะครับผมตรงนี้นะฮะ ตรงแกนตรงช่วงสะโพกเนี่ยก็คืออาจจะอ่าขยับได้เล็กน้อยแบบนี้ครับผมในส่วนของตัวอาจุดขยับอาจจะไม่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมในส่วนของตัว part ขาตัวนี้นะฮะ ซึ่งเท่าที่จับดูเนี่ยก็คืออ่ามันก็มีความอ่าหนืดและก็คือฝืดอยู่บ้างนะครับผม นี่ สามารถจะขยับได้นะครับผมแต่อาจจะค่อนข้างแข็งเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็คือจัด balance ได้ค่อนข้างอ่ายากนิดนึงนะครับผมเพราะในส่วนของตัวอ่า part ขาก็คือจะเป็น part ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วส่วนของตัวปลายเท้าเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าจะให้ยืนดีๆเนี่ยอาจจะต้องยืดออกมานิดนึงนะครับผมก็อาจจะทำให้เห็น ในส่วนของตัวข้อต่อด้านในแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ ยืดออกมาได้นะครับผมนี่ เวลายืดออกมาเนี่ยก็คือสามารถจัดท่ายืนได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับผม นี่นะฮะ แต่ถ้ากดลงไปแล้วครับผมนี่นะฮะแต่ถ้าเกิดเรากดลงไปแบบไม่เห็นในส่วนของตัวข้อต่อโผล่ขึ้นมาก็อ่าอาจจะจัดท่ายืนได้อ่าลำบากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับผมแต่จริงๆมันก็พอจัดได้แหละฮะ นี่นะผมเพราะตรงส่วนของตัวอ่าจอยตรงนี้ผมจะขยับได้ค่อนข้างอ่าเล็กน้อยเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะฮะ จอยตรงช่วงปลายเท้าเนี่ยนะครับผม โอเคสำหรับตัวอ่าโมเดลของเจ้าตัว Zero ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับผมมาดูส่วนของตัวอ่า Z Saber นะครับผมตรงนี้ก็ไปถอด part ตรงนั้นออกมาแล้วนะฮะ ก็สำหรับเจ้าตัว Z Saber นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวอ่า part effect มาให้เปลี่ยนนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวรูปแบบนะครับผมที่อ่าแถมมาให้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับผมในส่วนของตัว Z Saber นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวด้ามก็คือทำสีออกมานะครับผมนี่ ทำสีมาเป็นสีทองนะครับผมซึ่งเวลาจะใส่ส่วนของตัวมือก็คือจะมีมืออยู่สองอันนี้นะครับผมที่มีรูแล้วก็คืออันนี้จะเป็นอ่ามือแบบแบนะครับผมแล้วก็มือแบบอ่าออกแนว อ่าจับนะครับผมนี่ ซึ่งเราก็ใช้ในส่วนของตัวมือกำที่ใช้ถืออาวุธนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ไม่ฝืดเท่าไหร่นะครับผมพอดีไม่ได้พ่นหนามากนะฮะในส่วนของตัวด้ามนะครับผม โอเคพอจับได้อยู่มือนะครับผมและนี่นะครับผมในส่วนของตัว Effect Part ที่เป็นจุดเด่นของอ่า Zero เวอร์ชันนี้นะผมก็จะมีแถมมาให้นะครับผม ทั้งหมดสี่แบบนะครับผมเดี๋ยวมาดูจะเป็นตรงนี้ก่อนละกันอันนี้จะเป็นแบบ อ่าปลายแหลมนะครับผมนี่ปลายเรียวแหลมนะฮะ ต่อไปนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวแบบอ่าเป็นแท่งออกแนวอ่ามนๆนะครับผมนี่ออกเป็นแนว beam saber หรือ lightsaber นะครับผม เรียกจะเป็นแบบดาบเป็นแบบดาบ saber เลยนะครับผมนี่นะฮะ และอันนี้นะครับผม อันสุดท้ายนะครับผมที่แถมมาให้นะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมการวาดดาบนะครับผมของ Zero นะครับผมซึ่งเป็น part ใสที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะฮะ นี่นะครับผม วงสวิงแกกว้างจริงๆนะครับผม ซึ่งเวลาจะติดในส่วนของตัวอ่าตัว effect part นะครับผมนี่นะฮะ ก็จะมีในส่วนของตัวอ่าที่รองนะครับผมเป็นฐานรองก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวร่องให้ใส่นะอยู่นะครับผม ซึ่งเวลาเราใส่ในส่วนของตัว Effect Part ลงไปเนี่ยก็คือขอให้มันพอดีร่องนะครับผมนี่มันจะมีในส่วนของตัว อ่าแกนยื่นออกมาแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ นี่ ใส่ให้พอดีนะครับผมแล้วมันจะเข้าได้สุดแบบนี้นะครับ นี่แล้วมีฐานรองสองอันนะครับผมนี่ทำให้ตรงร่องเหมือนกันนะครับ โอเคเราจะเหลือปลายอยู่นิดหน่อยนะครับผมนี่ ซึ่งในส่วนของตัวปลายตรงนี้ผมก็นำมาติดกับเจ้าตัวด้ามของเจ้า Z Saber ได้เลยนะครับผมนี่ ซึ่งประกอบแล้วก็โอเคครับผมค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับผมนี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนกับส่วนของตัว part มือตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผมแต่ดูสวยงามดีนะครับผมนี่ แต่ส่วนของตัวด้ามดาบเนี่ยที่แอบไปทำสีเพิ่มเติมมาเนี่ยเพราะว่าสีเก่าที่ให้มาเนี่ยคือมันเป็นสีเหลืองล้วนเลยนะครับผม ดูทรงแล้วอ่าไม่ค่อยเข้ากับอ่า Zero เท่าไหร่นะฮะ โอเคต่อไปแล้วผมในเป็นในส่วนของ อ่า ตัวของตัว Z Buster นะครับผมของ Zero นะฮะนี่ ซึ่งตรงนี้ผมในส่วนของตัว detail เนี่ยทำมาถือได้ว่าอ่าค่อนข้างละเอียดดีนะครับผม นี่ ตรงนี้จะมีให้เดินเส้นนิดหน่อยนะครับผมก็คือทำรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้นะฮะ นี่ แล้วก็จะมีพ่นสีทองนะครับผมตรงปลายกระบอกปืนตรงนี้นะครับผม นี่ ซึ่งตรงนี้ผมเวลาจะเปลี่ยนก็คือเดี๋ยวต้องถอดแขนออกมาแบบนี้นะครับผมนี่สไตล์นะครับผมของโมเดลอ่าโคโตนะครับผมที่เป็น Rockman นะฮะนี่ นี่นะครับผม Z Buster นะครับผมนี่ เอาจริงแล้วในเกมนะครับผม Zero เนี่ยจะถนัดใช้ดาบมากกว่านะครับผมปืนนี่อาวุธเสริมชัดๆ นี่ครับผม อาจจะยืนได้ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ผมเลยต้องใช้ให้อ่าดันผมมาช่วยยืนด้วยนะครับนี่ ใช้ผมมาช่วยยันไว้ให้มันอ่าตั้งตัวยืนได้นะครับผมโอเค นี่ครับผมก็ลองมาเปรียบเทียบกับตัวของอ่า X นะครับผมนี่นะฮะก็เล่าดีดูแล้วก็คือเหมือนว่าอ่าตัว X เนี่ยจะตัวเตี้ยกว่านิดนึงนะครับผม แต่จริงแล้วคือแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอกนี่ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนๆของซีรีส์ Rockman นะครับผมก็อ่าแนะนำนะครับผมสำหรับ Zero ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่อ่าน่าเก็บสะสมเช่นกันนะครับผม โดยส่วนของตัวรายละเอียดของ Zero ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับ Kotobukiya นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวอ่าวัสดุนะครับผมในส่วนของตัวงานประกอบเนี่ยผมก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่สำหรับเจ้า Zero ตัวนี้เนี่ยราคาก็แอบแรงอยู่บ้างนะครับผมประมาณพันปลายๆนะครับ โดยเจ้าอ่าหนึ่งต่อสิบสอง Zero จากทางค่าย Kotobukiya ตัวนี้นะครับผม ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับผม ก็ถือว่าโดยรวมนะครับผมทำมาได้ค่อนข้างดีนะผมสำหรับทางค่าย Kotobukiya สำหรับอ่า Plastic model kit Zero ตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมทางนี้ขอจบคลิปการ unbox การ build และการรีวิว Zero จากซีรีส์ Rockman X นะครับผมจากทางค่าย Kotobukiya ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม และพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ iSEEN Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
止まらないであの君に会いたいのさ。思うまま頑張って涙を着替えたらあと少しだよ。